ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมพรีเมียร์ลีกสิงห์บุกเจ้าหมาป่าไร้สกอร์ 0-0
รับ iPhone 13 Pro Max ทุกสัปดาห์ แอดไลน์ได้ที่ @bkk999th หรือคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ แล้วไปพบกันนะครับ
1. วูฟทำการบ้านมาได้ดี เกมนี้โดยเฉพาะครึ่งเวลาแรกต้องยอมรับเลยว่าทีมของบรูโน่ ลาสทำผลงานได้เหนือกว่าผู้มาเยือนจริงๆ ทั้งการไล่บีบสูง แถมแดนกลางยังเหนือกว่าชัดเจน ไปจนถึงโอกาสในการเข้าทำที่ทั้งยิงเข้าไปแล้ว รวมถึงโอกาสลุ้นจ่อๆในช่วงท้ายครึ่งแรก ยังดีที่ไม่เป็นประตู ยิ่งไปกว่านั้นครึ่งหลังแม้ว่าเชลซีจะพยายามเปิดเกมบุกเต็มตัว แต่ก็แทบจะไม่สามารถเจาะเข้าพื้นที่อันตรายของเจ้าถิ่นได้ ด้านวูฟที่เกมกลางสนามดู drop ลงไป แต่นั่นก็ทำให้หลังบ้านของพวกเขาหนาแน่นขึ้น จนแทบไม่มีช่องว่าง และในที่สุดก็สามารถแบ่งแต้มกับทีมอย่างสิงห์บลูมาได้อย่างงดงามในเกมนี้ 2. ชโลบาไม่เหมาะกับตำแหน่งกองกลาง แม้ว่าปีนี้ดาวรุ่งอย่างเทโวชโลบาจะทำผลงานได้โดดเด่นกับเชลซี แต่นั่นก็ต่อเมื่อเจ้าตัวได้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ถนัด ซึ่งบ่อยครั้งที่เขาถูกทูเคิลทดลองจับมายืนเป็นกองกลางตัวรับแทนที่จอร์จินโย ดังเช่นในนัดนี้แม้เทโวจะมีเกมรับที่แข็งแกร่ง แต่ในตำแหน่งกลางรับเขาจำเป็นต้องมีทักษะอื่นๆอีก เช่นการปั้นเกม การผ่านบอลที่ต้องอาศัยจินตนาการ รวมถึงการเอาตัวรอดที่ดี ซึ่งชโลบาอาจจะไม่มีจุดเด่นในด้านนี้ นั่นทำให้เกมครึ่งแรกแดนกลางของสิงห์บลูไม่สามารถต่อกรกับวูฟได้เลย จนกระทั่งเปลี่ยนเอาซาอูลที่เป็นมิดฟิลด์ธรรมชาติลงมา แม้ว่าฟอร์มก่อนหน้านี้จะยังไม่เข้าที่ แต่ก็เพียงพอจะสร้างความแตกต่าง จนเชลซีสามารถกลับมาครองเกมกลางสนามได้ในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ก็เพียงพอจะสร้างความแตกต่างจนเชลซีสามารถกลับมาครองเกมกลางสนามได้ในช่วงครึ่งหลัง 3. สิงห์สะดุดบ่อยโดนเรือใบทิ้งห่าง จาก1คะแนนในเกมนี้ทำให้ทีมของโธมัส ทูเคิลเก็บเพิ่มเป็น 38 คะแนน โดยที่ 4 นัดหลังพวกเขาทำแต้มหล่นกับทีมรองบ่อนถึง 7 คะแนนเลยทีเดียว เสมอ 2 แพ้ 1 ในขณะที่แมนซิตี้กลับเร่งเครื่องคว้า 3 แต้มมาครองได้อย่างต่อเนื่องไม่มีพัก นั่นทำให้ตอนนี้ช่องว่างระหว่าง 2 ทีมห่างกันถึง 6 คะแนนเรียบร้อยแล้ว แถม 3 นัดต่อไปสิงห์บลูก็ไม่เจองานง่ายด้วยการต้องบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าที่ฟอร์มกำลังยอดเยี่ยม ต่อด้วยการเปิดบ้านพบกับไบรตันและเล่นในบ้านเจอกับลิเวอร์พูลช่วงปีใหม่ ฉะนั้นหากพลพรรคสิงโตน้ำเงินครามยังไม่สามารถคืนฟอร์มเก่งกลับมาได้ในเร็ววันนี้ บางทีความฝันในการคว้าแชมป์ลีกอาจจะต้องเลือนลางไปก็เป็นได้ สิงห์บลูเชลซีกำลังให้ความสนใจเตโอ เอนันเดส แบ็กซ้ายตัวเก่งเอซีมิลานในตลาดมกราคมนี้ หลังโทมัส ทูเคิลอยากได้แข้งใหม่มาช่วย cover เบน ชิลเวลล์ที่บาดเจ็บอยู่ในขณะนี้ ชิลเวลเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดจากเกมชนะยูเวนตุส 4-0 เมื่อเดือนที่แล้ว นับตั้งแต่นั้นมาทีมก็มีปัญหาในเกมรับมาตลอด รายงานข่าวล่าสุดจากเอลนาซูนานของสเปนเปิดเผยว่าทูเคิลได้ร้องขอไปยังโรมันอับบราโมวิชประธานสโมสรแล้ว เรื่องหาแบ็กซ้ายคนใหม่เข้ามารองรับสถานการณ์ของชิลเวลและแข่งขันแย่งตัวจริงกับมาร์กอส อลอนโซ รายงานว่าทูเคิลสนใจเตโอเป็นพิเศษ เมื่อสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีหลังจนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของโลกไปแล้ว เตโอย้ายจากเรอัลมาดริดมาเล่นให้เอซีมิลานตั้งแต่ปี 2019 ทำสถิติยิงไป 14 ประตูกับ 13 แอสซิสต์ในเซเรีย รูดิเกอร์บอกไม่สนเรื่องข่าวลือกระตุ้นทีมต้องเกาะกลุ่มลุ้นแชมป์ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของการรักษาสมาธิท่ามกลางข่าวลืออนาคตของตัวเองและความสำคัญของเดือนธันวาคมต่อการลุ้นแชมป์ ซึ่งในช่วงนี้เราหล่นจากที่ 1 มาอยู่ที่ 3 พวกเราปาชัย 3-2 ต่อเวสต์แฮมในเกมเยือนนัดล่าสุดและรูดิเกอร์ตระหนักดีถึงการทำคะแนนตกหล่นในช่วงโปรแกรมแข่งขันคริสต์มาสณเวลานี้มี 3 ทีมที่กำลังต่อสู้แย่งกันกองหลังชาวเยอรมันกล่าว แน่นอนคุณไม่สามารถคว้าแชมป์ในเดือนธันวาคมแต่คุณสามารถเสียถ้วยแชมป์ในเดือนนี้ได้ดังนั้นพวกเราต้องตระหนักเรื่องนี้กันให้ดีเพราะแนวทางการเล่นของแมนซิตี้และลิเวอร์พูลในเวลานี้ พวกเขาสม่ำเสมอมากคือดูไม่เหมือนว่าจะทำคะแนนตกหล่นเลยนะแต่ในพรีเมียร์ลีกคุณไม่มีทางรู้หรอกตอนนี้ทีมของเรากำลังเจอกับความกดดันเพราะถ้าช่องว่างคะแนนเพิ่มเป็น5หรือ6แต้มมันอาจจะกลายเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับลูดิเกอร์ผลงานที่น่าทึ่งในปีนี้ของเขาทำให้เกิดกระแสข่าวลือเรื่องอนาคตกับเชลซีอย่างสม่ำเสมอ โดยสัญญาของเขากับสโมสรกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์อย่างไรก็ตามแข้งวัย 28 ปีไม่สนใจเรื่องดังกล่าวและโฟกัสไปที่เกมอย่างเดียวเท่านั้น มันง่ายมากเลยเขาพูดถึงการเมินข่าวลือมีเสียงต่างๆเกิดขึ้นมากมายตอนโค้ชคนที่แล้วโดนปลดมีข่าวลือในเชิงลบอะไรแบบนั้น ผมแค่เฝ้าทำในสิ่งที่ผมทำผมไม่ได้หวั่นไหวง่ายๆดาวเตะรายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในยุคของโธมัส ทูเคิลซึ่งเขายืนทางฝั่งซ้ายในแผงหลัง 3 คนของระบบ 3-4-3 ตลอดช่วง 11 เดือนที่ผ่านมา ผมคงต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของพวกเรามันยอดเยี่ยมรูดิเกอร์ว่าต่อ มันไม่ใช่ว่าเขามากอดผมทุกวันเพราะผมไม่ใช่คนประเภทที่ต้องการอะไรแบบนั้น เขาแสดงความเชื่อมั่นเต็มที่ด้วยการส่งผมลงเล่นและมันก็เป็น common sense ที่ผมต้องทำผลงานออกมาเขาเปิดประตูใหม่ให้กับผมเขามีบทบาทที่สำคัญมาก โธมัส ทูเคิลยอมรับว่าน่าผิดหวังและแอบโมโหที่พรีเมียร์ลีกปฏิเสธคำขอร้องจากเชลซีให้เลื่อนการแข่งขันเกมเจอวูฟหลังตอนนี้นักเตะติดโควิดเพิ่มเป็น 7 คนแล้ว เชลซีเดินทางไปเยือนเกมนี้โดยที่ไม่มีเบน ชิลเวลล์ คาลัม ฮัสซันโอดอย ติโม แวร์เนอร์และโรเมลู ลูกากูอยู่ก่อนแล้วเนื่องจากต้องกักตัวเพราะผลตรวจเป็นบวก พวกเขายังพบนักเตะอีก 3 คนมีผลตรวจเป็นบวกในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา นอกจากนี้อันเดรส คริสเตนเซนก็ไม่ฟิตพอสำหรับการลงสนามเพราะอาการเจ็บที่เกิดขึ้นจากการซ้อมนั่นทำให้ทูเคิลต้องยอมเข็นเอ็นโกโล กองเต้กลับมาเป็นตัวจริงและเทรนเนอร์ชาวเยอรมันก็ไม่พอใจที่คำร้องของสิงห์บลูโดนปฏิเสธ เป็นแบบนี้เลยเราคิดว่าเรามีเหตุผลที่ดีในเรื่องของความปลอดภัยและสุขภาพของนักเตะเรามีผู้ติดเชื้อ 7 คนเราต้องนั่งรถบัสและเดินทางร่วมกันเป็นเวลา 3 ชั่วโมง ต้องประชุมด้วยกันทานดินเนอร์และทานอาหารเที่ยงด้วยกัน แล้วสถานการณ์ดูไม่มีทีท่าว่าจะหยุดทูเคิลบอกกับ BBC ก่อนเกมเรายื่นเรื่องขอไม่ลงเล่นเพื่อควบคุมสถานการณ์แต่ก็โดนปฏิเสธเป็นเรื่องยากมากที่ทำความเข้าใจ เรากังวลกับสุขภาพของนักเตะนะเราลงเอยด้วยการส่งนักเตะที่หายกลับมาจากอาการเจ็บและเราต้องเสี่ยง ผมเป็นกังวลในเรื่องสุขภาพ เราเข้ารับการตรวจ 4 วันติด เราจะหยุดการระบาดได้ยังไง ถ้าต้องนั่งรถบัสและประชุมร่วมกัน เราผิดหวังนะ เราหงุดหงิดเล็กน้อย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ